けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ Auto27 ประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ใน ID ของคุณออโต้นะครับประจำเซิร์ฟ 27 ครับ เมื่อก่อนเขาชื่อเซนโอนะครับ ตัว bug ประจำเซิร์ฟครับ เพราะว่าอันดับครับ อยู่ที่อันดับหนึ่งครับพลัง100 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ100 ล้านมานานแล้วล่ะ วันนี้ครับผมจะมารีวิว ID ของเขา ซึ่งบอกเลยว่าสุดจัดมากๆนะครับ สู้กับลุงสู้กับพี่บัตนี่สูสีจัดๆนะครับอิบกุลาด้วยนะครับ สู้กันเขตศึกดูที่สุดมันทุกครั้งที่ได้เจอกับ ตัว bug จากเซิร์ฟต่างๆ นั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ด้วงเลยฮะ อันนี้ผมขอรีวิวแบบคร่าวๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะรู้แล้วนะฮะว่า จะเป็นประมาณไหน แต่ว่าที่สำคัญครับ อาชูล่า คาบุโตะของเขานั้น 6 ดาว 5 ดาวม่วงใช่ไหม ที่สำคัญคือเอา อุปกรณ์เฉพาะสีแดงนี่ฮะ เป็นเซตไซบอร์กครบเซตนะ และนี่ครับ ผ้าคลุมของไซบอร์กอันนี้ครับ มีจำนวนเคลื่อนไหวของการมองข้ามสถานะ damage ต่อเนื่องครั้งแรกชำนาญไม่ย่อท้อบวก1อันนี้มันคือการเพิ่มไม่ย่อท้อครับผม อันนี้คือเป็น buff ที่โหดมากนะ แต่ว่านี้มันคือขั้น1นะ คือขั้นมันมีขั้น2เลยนะ อันนี้คืออุปกรณ์นี่สุดยอดจัดๆนะครับเนี่ยผมให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ ว่าเขาทำ3ดาวม่วง4ดาวม่วง4ดาวม่วงแล้วก็4ดาวม่วงด้วยนะ เลือดอยู่ที่23 ล้านครับ23 ล้านนะครับ ตึงนะครับ ตึงกระบองเหล็กครับ พลังโจมตี2,700,000ครับ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ฮะ เป็นเซตจักรกลครับ ครบเซตนะครับ นี่ฮะ โอ้โห เอาเรื่องนะฮะ การ์ด buff นี้ไม่ต้องพูดถึงแน่นๆฮะ แน่นๆ แล้วก็นี่ฮะ ที่สำคัญเลยปู่ซิลเวอร์แฟงครับ ปู่ซิลเวอร์แฟงปั้นมาแล้วนะครับ 5 ดาว 4 ดาวม่วงครับ พลังโจมตีอยู่ที่2,500,000ครับ อัตรา critical 72%ครับ ไม่ธรรมดาครับ เซตเป็นคลาสเซตนะครับ ประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปพากให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ว่าเจอกับที่ 2 จะเดือดขนาดไหน ส่วนคิงครับ เซตพลังไฟครบเซตครับ อย่างที่ทุกคนทราบกัน ความเร็วนี่จัดเต็มกันไปเลยครับที่ 1448 ครับ 5 ดาว 5 ดาวม่วงครับสำหรับคิงตัวนี้ครับ ไป เราไปดูลานประลองกันครับ เมื่อก่อนเขาสู้ไม่ได้นะ สู้กับที่ 2 ไม่ได้เพราะว่าที่ 2 เมื่อก่อนความเร็วเยอะกว่า เพราะว่าคิงของคุณออโต้นั้นตันคือตาของฮีโร่ไม่พอ แต่ตอนนี้ครับ ที่ 1 ลานประลองแล้วก็ดูประวัตินี่ฮะ ผลต่อสู้ ชนะตลอดเวลาครับ นี่ฮะ จัดทีมครับ เป็น King Engine เปิดก่อนครับ แล้วปู่ซิลเวอร์แฟงครับ ตัดลูกไฟครับ ซุยริวคำซุยคิมหมัดสายน้ำทลายหิน แล้วก็อาชูล่าคาปุโตะครับ แล้วก็มีกระบองเหล็กครับโบลอสคอยรับแรงกระแทกนะครับไม่ใช้เกวินแล้วนะฮะไปดูกันครับว่าจะเดือดขนาดไหนอันนี้ จะบอกไว้ก่อนว่าอาวุธมีอาวุธ3ดาวทั้งซิลเวอร์แฟงแล้วก็คิงแล้วนะครับคือทุกตัวในนี้มีอาวุธ3ดาวหมดแล้วนะครับผมโอเคไปเราจะไปท้าสู้กับที่2กันนะครับ ลุยกันครับจังหวะนี้ไปครับกดท้าทายสู้1ครั้งแล้วใส่ตามาวิดพื้นไปจังหวะนี้ฮะ ยังไงครับวิดพื้นนานจัดๆนี่ว่า มันสูสีกันมากๆฮะสูสีกันมากจนขนาดที่ระบบนี่คำนวณไม่ไหวเลยฮะ <laughs> นานแน่นอนโอเคไปครับจัดทีมพอๆกันแล้วเขายังใช้เกรวินอยู่นะฝั่งตรงข้ามนะครับผมขออนุญาตเปิดอนิเมะเฮ้ยหรือปิดอยู่เปิดอนิเมะอยู่นะครับไปครับจังหวะนี้ครับ King Engine ไปครับ buff ความลมความเร็ว buff ลูกฟงลูกไฟมาครับ King Engine หัวใจตึกตักลดโลไปแล้วโดน King ไล่ตีไปที่ King 2ดอกนะฮะโดน King ฝั่งตรงข้ามนี่แทบจะไปหวันแล้วฮะโดน King สวนคืนกลับมาแล้วมีการเพิ่มลูกไฟจากการไล่ตีของโดน King ครับโดน King Engine ฝั่งตรงข้ามมาบล็อกลูกไฟเหมือนกันแล้ว King โดน King ครับโดน King ไล่ตีไปที่ดวงแล้วโดน King ไล่ตีไปที่โบลอสแล้วโดน King ไล่ตีคืนกลับมาที่ King แล้วก็เกริวครับเกวินไล่เตะครับมีสะท้อนคืนกลับมานิดหน่อยแล้วหมัดใส่น้ำทะเลหินนะสไตล์คลั่งมาครับจังหวะนี้ครับนี่ฮะอาวุธ3ดาวสุดหล่อเท่ครับจังหวะนี้43ล้าน damage แล้วควงหมัดเหล็กวายุไซโคนจากฟูบอมมีครับบึ้บไปจังหวะนี้61ล้าน damage โอ้โหโคตรแรงฮะบึ้มครับกิกี้โบลอสถึงกับระเบิดคืนกลับมาครับโอ้โหมันแรงจัดๆฮะระบำคามินาศครับไปครับจังหวะนี้เกริวกันชุบบ้าไป14ล้าน damage ติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะฮะ เรารับแรงกระแทกครับลูกเตะวายุสลาตันจังหวะนี้ครับบ้ามาแล้วก็ฝั่งคุณออโต้โอเคครับ โบลอสไม่ติด stun นะเนื่องจากว่าเป็น passive ของกระบองเหล็กระบำข้ามินาส่วนขึ้นกลับไปครับเนื่องจากคุณออโต้ได้เปิดก่อนนั่นเองไปที่8,300,000 damage นะโอ้โหกิกกี้โบลอสแทบไปหวันแล้วฮะระบำข้ามินาครับส่วนขึ้นกลับมาครับมาครับจังหวะนี้14ล้าน damage ระบำข้ามินาส่วนขึ้นกลับไปที่ด้วงครับจะแรงขนาดไหนมารับชมกันบ้ามา20ล้าน damage ตึงๆนะจังหวะนี้โอ้โหกิกกี้โบลอสถึงกับระเบิดกันไประเบิดกันมาระบำข้ามินาครับไปที่เกะริวกันซุป14ล้าน damage นะโอ้โหติดโล่2ตัวนะแล้วโบลอสไม่มีลูกไฟใช้เลยต่อยขึ้นไปครับจังหวะนี้มาครับระบำข้ามินาสวนคืนกลับมาครับจะแรงขนาดไหนอ๋อติดโล่อยู่ไม่เป็นไรครับ3 damage เท่านั้นแล้วจังหวะนี้ซูมลูเปอร์ telekinetic มาจังหวะนี้ปึ๊บมาโอเคติดกระหน่ำสีแดงทั้งทีมนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามแล้วระเบิดถล่มดวงดาวล้านจักรวาลนะต้องรับแรงกระแทกให้ได้ ครับกระบองเหล็กไม่มีลูกไฟใช้เลยตีไปที่เกลิวกันซุปตีธรรมดาแล้วสนามแรงบิดมาแล้วตีกับคืนธรรมดาติดโล่กันไป จังหวะนี้เข้าสู่ turn ที่2ครับ buff ลูกไฟมาจะเห็นได้ว่าฝั่งตรงข้ามเหลือลูกไฟแค่5นะเพราะว่าเรื่องจาก มีปู่ซิลเวอร์แฟงในการตัดลูกไฟที่บล็อกอยู่นั่นเองฮะคิงคุณออโต้ก็ติด stun อยู่ก็เลยเป็นการโดนคิงไล่ตีกันไปกันมาแล้วคิงเอนจินมาจังหวะนี้บล็อกลูกไฟไป3ลูกเหลือ8ลูกไฟแล้วกระบองเหล็กลงไปนอนก่อนด้วยเฮ้ยอย่าบอกนะผมอัดคลิปแล้วจะทำให้แพ้ไม่จริงนะไม่จริงนะจังหวะนี้โดนคิงไล่ตีไปที่ปู่ซิลเวอร์แฟงเรื่อยๆแล้วติดโล่เกวินไล่เตะมาจังหวะนี้ครับสนามแรงบิดไปแล้วก็ปู่ซิลเวอร์แฟงมาแล้วครับสไตล์ข้างครับดูครับความแรงครับจังหวะนี้บ้าไป19ล้าน damage แล้วก็ปู่ซิลเวอร์แฟงครับมาควงครับมาควงหมัดเหล็กวายุไซโคนอีกครับบ้าไป22ล้าน damage เอาครับตึงๆครับกระบองเหล็กลงไปนอนครับจังหวะนี้เกวินไล่เตะขึ้นกลับมาแล้วมีสะท้อนด้วงคืนกลับมานิดหน่อยจังหวะนี้ครับมาครับด้วงครับระบำคลั่งพังพินาศใส่เกริวกันชุบอับบ้าไปจังหวะที่14ล้าน damage ถึงก็ติดโล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาแล้วลูกเตะวายุสลาตันครับต้องติด stun กันอีกแล้วครับจังหวะนี้ป้าไปโอเคครับเป็นคิงกับโบลอนนะครับที่ติด stun อยู่เกริวไม่ติด stun แล้วระบำเข้าไปหน้าส่วนขึ้นกลับไปเกวินครับบ้าไปจังหวะนี้6ล้านโอ้โห8ล้าน6แสน damage นะวิกีนี้ระบำคลั่งพังพินาศครับสวนขึ้นกลับมาที่เกริวกันชุบอับบ้ามาติดโล่ครับโอเคครับระบำข้ามพินาศสวนขึ้นกลับไปครับฝั่งคุณออโต้บ้าไปจังหวะนี้เท่าไหร่บึ้บไป21ล้าน damage ติดโล่กันไปครับสำหรับด้วงโอ้โหและอย่าลืมนะครับคุณออโต้เขามีไม่โยท้ออีกรอบหนึ่งด้วยนะสำหรับด้วงฮะเกริวกันชุบครับ ultimate skill ไปแล้วระบำข้ามพินาศสวนขึ้นกลับมาครับอ๋อตอนนี้คุณออโต้เกริวไม่ติด stun นั่นเองแต่ว่าโอ้โหโดนสวนกลับมาก็แรงจัดๆเหมือนกันฮะจังหวะนี้ครับระบำข้างพังพินาศครับใส่โบลอสครับติด stun อยู่ครับว่าไป15ล้าน damage โอ้โหแรงจัดๆเอาละครับคืน super telekinetic คืนกลับมา กันนำสีแดงหายไป2ตัวเอ้ยหายไปตัวหนึ่งครับสำหรับเกริวกันชุบฝั่งคุณออโต้หายไปที่เรียบร้อยระเบิดถล่มดวงดาวล้านจักรวาลอัดหน้ามาที่โบลอสแล้วคิงจังหวะนี้โอ้โหกระบองเหล็กลุกขึ้นมาครับฟาดฟันไปครับฟาดฟันโอ้โหเก็บไปแถวหน้าครับ1ตัวแล้วพายุป่าเถื่อนไปครับโบลอสติดโล่ครับแล้วก็ไปปั่นตัวที่ติดโล่อยู่นั่นเองครับโอเคครับโดนคิงทั้งคู่ก็ไม่มีเลือดให้การรับแรงกระแทกแล้วครับ กระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันไปโบลอสไปหวันแล้วก็กระบองเหล็กฟาดฟันไปที่กระบองเหล็กกระบองเหล็กลงไปนอนอีกรอบนึงแล้วปั่นไปที่ด้วงครับติดโล่กันไปครับแล้วด้วงคุณออโต้ยังไม่ติดโล่ฮะจังหวะนี้เข้าสู่ turn ที่3ครับโดนคิงไล่ตีเพราะว่าโดนคิงคุณออโต้นั้นติด stun อยู่นั่นเองฮะโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับมาครับโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับมาแล้วมีการ buff ลูกไฟขึ้นมาจังหวะนี้ครับ โดนคิงเอนจินฝั่งตรงข้ามครับ มาครับโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีไปที่ด้วงครับแล้วโดนคิงฝั่งตรงข้ามไล่ตีมันที่คิงฝั่งคุณออโต้ฝั่งคุณออโต้ไปหวันครับสำหรับคิงแล้วเกวินไล่เตะไปที่ปู่ซิลเวอร์แฟงมาครับปู่ซิลเวอร์แฟงครับ ต้องเฉิดฉายแล้วก็จังหวะนี้ครับสไตล์คลั่งหมัดสายน้ำทะเลหินอาวุธ3ดาวสุดหล่อเทพเท่จะจัด62ล้าน damage ครับโอ้โห มาครับลูกควงมาเลยวายุไซโคนมาอีก16ล้าน damage ครับโอ้โหแถวบนนะหายไปทั้งคู่เลยฮะจังหวะนี้สลามแรงบิดครับติดโล่กันไประบำคลั่งพังพินาศครับใส่คิงครับจังหวะนี้บ้าไป3 damage เพราะติดโล่อยู่เอาละครับจังหวะนี้มาระบำคลั่งพังพินาศครับสวนคืนกลับมาครับปู่ซิลเวอร์แฟงจะรับแรงกระแทกได้ไหม27ล้าน damage ไปหวันเลยครับจังหวะนี้ระบำคลั่งพังพินาศครับสวนคืนกลับไปที่ ดวงฝั่งตรงข้ามนี่ฮะจังหวะนี้แล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันครับคิงไปหวันครับเหลือด้วงกับกระบองวัดกันครับพายุป่าเถื่อนครับใส่ด้วงที่ติดโล่อยู่ปั๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บไปจังหวะนี้โอเคยังติดโล่กันไปแล้วรีเลือดขึ้นมาพร้อมระบำข้างพังพินาศสวนคืนกลับมาที่กระบองเหล็กบ้าไปจังหวะนี้16ล้าน damage กระบองเหล็กบอกขอลงไปนอนอีกรอบนึงแล้วกระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามลุกขึ้นมาฟาดฟันที่ด้วงฝั่งคุณออโต้จังหวะนี้พายุป่าเถื่อนติดโล่ครับโบติดโล่เอา ติดโล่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 ไป12 damage แล้วก็ระบำข้างพังพินาศสวนขึ้นกลับไปเป็นศึกของด้วงแล้วครับจังหวะนี้เขาว่ากระบองเหล็กนั้นไม่ไหวที่จะต้านทานนั่นเองฮะลงไปนอนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดวงฝั่งคุณออโต้แน่นอนครับระเบิดครับระบำข้างพังพินาศได้เปิดก่อนจังหวะนี้20ล้าน damage ตึงๆกันไปครับแล้วดวงฝั่งตรงข้ามก็ลีเลยขึ้นมาเลยฮะโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีไปที่ดวงมีดวง target เดียวนั่นเองครับจังหวะนี้ครับดวงฝั่งตรงข้ามครับระบำคลั่งพังพินาศครับของที่2ครับจังหวะนี้เอาบ้ามา20ล้าน damage เช่นกันแต่ว่าต้องรับแรงกระแทกจาก โดนคิงก่อนครับโดนคิงตีโอ้โหโดนคิงก็ตีแรงนะเนี่ยโดนคิงตีแรงจัดๆครับโดนคิงตีแรงขึ้นกลับมาแรงจัดๆเรากันระบำข้ามไม่น่าสวนขึ้นไปที่ไม่มีโล่อยู่ครับด้วงฝั่งตรงข้ามจะรับแรงกระแทกจะไหวไหมจังหวะนี้21ล้าน damage ติดโล่กันไปครับเรากระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันครับติดโล่ครับแล้วก็พายุป่าเถื่อนที่ติดโล่นั่นเองครับไม่มีความหมาย ติดโล่กันไประบำข้างพินาศสวนขึ้นมาพร้อมรีเลือดขึ้นมาครับ ไปครับจังหวะนี้บูบึบอับว่าไป16ล้าน damage กระบองเหล็กลงไปนอนอีกรอบหนึ่งกระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามลุกขึ้นมาฟาดฟันโอ้ดวงคุณออโต้ติดโล่ครับ พายุป่าเถื่อนมาติดจังหวะนี้ติดโล่เอาติดโล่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 โอเคครับตัวโลโดนสวนคืนกลับไปแน่นอนครับระบำข้างพังมินา ไปครับกระบองเหล็กบึ้บไป ลงไปนอนอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าระบำข้างพินาศใส่ดวงที่ติดโลอยู่นั่นเองบึ้บมาจังหวะนี้ติดโลพร้อมกับเราโดนคิงไล่ตีก็ติดโลโดนคิงไล่ตีก็ติดโลโดนคิงไล่ตีขึ้นมาก็ติดโลโดนคิงไล่ตีขึ้นมาก็ติดโลจังหวะนี้ครับมาครับดวงฝั่งตรงข้ามครับไปครับระบำคลั่งพินาศบึ้บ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 ไป3 damage ครับเพราะว่าติดโล่ โดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีแรงจัดๆโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับมาจังหวะนี้คุณออโต้ต้องสวนคืนกลับไปครับแล้วดวงฝั่งตรงข้ามไม่มีโล่แล้วครับจังหวะนี้ระบำคลังบังพินาศบ้าไปจังหวะนี้21ล้าน damage พร้อมกับกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันดวงไปหวันครับพระเจ้าช่วยกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันเราต้องโดนสวนครับพายุป่าเถื่อนมาแต่ว่าอย่าลืมครับอย่าลืมครับมีไม่ย่อท้ออีกรอบนึงครับสำหรับฝั่งคุณออโต้ไปครับจังหวะนี้ระบำคลั่งพังพินาศปิดเกมครับผม บ้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ก็ครองอันดับ1ได้ต่อไปครับ110 ล้านครับผม สุดยอดไปเลยครับ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ID คุณออโต้ครับ สุดจัดขนาดไหนครับ โดยเฉพาะอุปกรณ์เฉพาะเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีปู่ซิลเวอร์แฟงที่ตึงจัดๆนะครับ อาวุธ 3 ดาวนะ คิงก็อาวุธ 3 ดาวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ กดไลค์นะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณคุณออโต้มากๆนะครับ ที่ให้ ID มารีวิวมันๆอย่างนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ